เงื่อนไขภาษาความยากจริงๆมันไม่ได้ยากแต่ว่ามันคิดไม่ทันเราจะต้องติดกระดุมให้ถูกนะครับกระดุมเม็ดแรกเราต้องสร้างตารางให้ถูกอ่ะมาดูเทคนิคการสร้างตารางเลยนะครับอย่างแรกนะดูชุดข้อมูลดูจากบนลงล่างก่อนว่ามันมีกี่ชุดข้อมูลอ่ะดูตามผมนะใครที่ไม่มีพื้นฐานนะครับนี่คือชุดข้อมูลชุดที่1นะอ่ะและเนี่ยหมายเลขนี่คือชุดข้อมูลชุดที่2นะครับต่อมารางวัลใช่ไหมนี่คือชุดข้อมูลชุดที่3แล้วนะครับแล้วก็ ถ้าอ่านไปเรื่อยๆเนี่ยมันมีชนะเลิศรองชนะเลิศไอ้นี่ก็คือชุดข้อมูลชุดที่4นะครับแสดงว่าเรามีชุดข้อมูลอะไรบ้างอันนี้เป็นชื่อนะครับอันนี้เป็นเบอร์ นะครับอันนี้เป็นรางวัล นะครับและอันเนี้ยคนวิ่งเข้าเส้นชัยอันดับแรกอันดับ2อันดับ3อันดับ4ผมเรียกว่าลำดับแล้วกันนะครับ อ่ะเรามองจากบนลงล่างนะฮะมีทั้งหมด4ชุดข้อมูลใช่ไหมครับก็เป็นตารางแบบ4คูณเท่าไหร่เมื่อกี้มองจากบนลงล่างมาแล้วนะทีนี้มองจากซ้ายไปขวาบ้าง1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5นะครับเพราะฉะนั้นแสดงว่าตารางเราจะต้องสร้างแบบ4คูณ5นั่นหมายถึงว่าจะสร้างอย่างนี้ก็ได้1 2 3 4ถูกไหมฮะแล้วก็สร้างตรงเนี้ย1 2 3 4 5ก็ได้หรือจะเป็นตารางแนวตั้งก็ได้นะครับเราทำตัวอย่างให้ดูเราก็ได้ตาราง1 2 3 4แล้วก็1 2 3 4 5แล้วนะครับเขียนลงไปเลยลำดับชื่อเบอร์รางวัลแล้วก็ลำดับแน่นอนมันจะต้องมีลำดับ1ลำดับ2ลำดับ3ลำดับ4ลำดับ5ขั้นตอนต่อมากระดุมเม็ดที่2นะครับ เราอ่านไปทีละอันอันไหนที่ยังไม่มีข้อมูลยังไม่ชัวร์เราข้ามไปก่อนอันไหนที่ชัวร์เราข้ามมันทิ้งนักวิ่งชื่อเอกเบิ้มแคนดวงแอด เรายังไม่รู้นี่ว่าคนไหนชื่อไหนข้ามไปก่อนอันนี้นะครับหมายเลขนะมีเนี่ย0307เรายังไม่รู้ว่าคือคนไหนข้ามไปก่อนนะรางวัลมีอะไรจักรยานโทรทัศน์ชุดกีฬาเรายังไม่รู้จะใส่ช่องไหนข้ามไปก่อนแต่พอมาดูอันนี้ครับอีเบิ้มชนะเลิศชนะเลิศก็คือต้องได้ที่1ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นข้อนี้เราสามารถใส่ไปได้นะว่าตรงนี้ก็ต้องเป็นชื่อเบิ้มนะครับเบิ้มนะแล้วรู้อะไรอีกชนะเลิศหมายเลข11นะครับหมายเลข11เราก็ใส่เบอร์ตรงนี้ไปได้ว่า11นะเราขีดค่าตัวนี้ทิ้งนะขีดอย่างนี้เลยก็ได้เพื่อความสะใจนอกจากนั้นนะครับเราเขียนเบิ้มไปแล้วเราต้องฆ่าชื่อเบิ้มตรงนี้ทิ้งด้วยแล้วเราเขียนเลข11ไปแล้วเราต้องฆ่าเลข11ตรงนี้ทิ้งด้วยครับต่อมารองชนะเลิศก็คือที่2นะคือนักวิ่งหมายเลข7ที่2คือหมายเลข7ได้รางวัลเป็นกล้องดิจิทัลนะเราก็เขียนไปตรงนี้คือกล้องนะครับและเมื่อตรงนี้เขียนไปแล้วเราก็ฆ่าทิ้งแล้วต้องไปฆ่าข้างบนด้วยนะหมายเลข7ออกไปแล้วฆ่าทิ้งนะครับกล้องดิจิทัลนะครับฆ่าทิ้ง ต่อมาเลยนะครับ ไม่ใช่คนสุดท้ายไอ้คำว่าไม่ใช่คนสุดท้ายทำยังไงนะครับเราก็เขียนตรงนี้ตรงชื่อว่าแอดแต่เขาบอก e ad เนี่ยมันไม่ใช่ใช่ไหมเราก็ขีดค่ามันทิ้งอย่าเผลอเอามาใส่ช่องนี้นะจ๊ะตัวเองนะครับและชนะแคนกับดวงตามลำดับนะชนะแคนกับดวงตามลำดับนะได้รางวัลเป็นจักรยานนะครับเรายังไม่รู้ว่าแอดอยู่ช่องไหนถูกไหมแอดเนี่ยมันจะต้องตามด้วยสมมุติแคนดวงแคนดวงคือแอดเนี่ยมันเป็นไปได้2ช่องนี้แอดนี่แคนดวงแอดนี่แคนดวงเรายังไม่สามารถใส่มันลงไปได้ข้อไหนที่น้องๆยังใส่ลงไปไม่ได้ให้เขียนกองไว้ตรงนี้ครับผมจะเขียนอย่างนี้นะแอดจะตามด้วยแคนแล้วก็ตามด้วยดวงและ e ad เนี่ยครับ e ad เนี่ยได้รางวัลเป็นจักรยานนะเขียนผูกเสี่ยวมันไว้อย่างนี้นะครับเมื่อได้ข้อมูลแล้วดูนะแอดมันจะตามด้วยแคนดวงใช่ไหมนั่นหมายถึงว่าแอดอันนี้ได้ไหมแอดแคนดวงแต่เมื่อเราล็อกไว้แล้วว่าตรงนี้ต้องเป็นจักรยานถูกไหมครับแล้วอันนี้มันเป็นกล้องแล้วแสดงว่าแอดอยู่ตรงนี้ได้ไหมครับอยู่ไม่ได้ เราก็มั่นใจได้เลยว่าแอดมันคือตรงนี้ครับนะแล้วมันก็จะตามด้วยแคนแล้วมันก็จะตามด้วยดวงแอดก็จะมีจักรยานเห็นไหมวิธีการค่อยๆคิดเนี่ยคือกองไว้ข้างนอกก่อนแล้วก็ค่อยโป๊ะเข้าไปนะครับมันก็จะคิดได้ไวขึ้นนะครับทีนี้มาดูต่อนะครับลำดับสุดท้ายไม่ใช่หมายเลข23นะเราก็เขียนไปเบอร์23ไม่ใช่เว้ยขีดทิ้งนะครับแล้วก็เราก็ฆ่าตรงนี้ทิ้งเลย นะแคนเอาจบแล้วเว้ย <laughs> แคนนะคือนักวิ่งหมายเลข19อ่ะแคนคือ19นะครับ รางวัลไม่ใช่ชุดกีฬาอ้าวช่องนี้19 19นะ19รางวัลไม่ใช่ชุดกีฬารองเท้าวิ่งนะชุดกีฬารองเท้าวิ่งก็คือเขียนตรงนี้ชุดค่าทิ้งว่าไม่ใช่นะครับแล้วก็รองเท้าแล้วก็ค่าทิ้งเราก็เอาข้อมูลเท่าที่เหลืออยู่ข้างบนนี้แหละนะมาเป็นตัวดูว่าจะลงล็อกไหนเริ่มจากชื่อเรายังขาดใครครับ เบิ้มไปแล้วใช่ไหมแคนไปแล้วนะครับดวงไปแล้วนะแอดไปแล้วเหลือเอกแน่นอนว่าเอกอยู่อันเดียวคืออันนี้ครับเอก นะเพราะฉะนั้นเราขีดค่าตรงนี้ทิ้งโป๊ะนะครับ เบอร์อะไรออกแล้วบ้าง11ออกแล้ว7ออกแล้ว19ออกแล้วเหลือ3 03กับ23และเมื่อตรงนี้ไม่ใช่23แน่นอนว่า23ต้องอยู่ตรงนี้และตรงนี้เหลือตัวเดียวก็คือ03จบแล้วอันนี้เหลืออันสุดท้ายเหลือช่องสุดท้ายนะครับรางวัลเหลืออะไรบ้างกล้องออกไปแล้วถูกไหม จักรยานออกไปแล้วนะครับ ทีนี้มันมีอยู่3อย่าง1 2 3นะครับ1 2 3รองเท้านะวิ่งกับชุดกีฬาแล้วก็โทรศัพท์ทีนี้อีอันที่4เนี่ยมีปัญหาชุดกีฬากูก็ไม่เอาอ่ะปิดทิ้งชุดกีฬากูไม่เอารองเท้ากูก็ไม่เอาเหลืออย่างเดียวที่มันเอาได้ก็คือโทรศัพท์ทีนี้กลายเป็นว่าไอ้ช่องนี้ครับมันเป็นช่องที่ในภาษาของคณิตศาสตร์เขาเรียกว่าเป็นช่องที่มีความเป็นไปได้มากกว่า1นะครับเราไม่รู้ว่าช่องไหนจะลงอะไร ข้อมูลมันมาสิ้นสุดอย่างเงี้ยอ่ะถ้าดูภาพรวมมันเป็นแบบนี้เนาะเราขีดทิ้งมันทุกข้อแล้วอะเหลือแค่ข้อ 3 แค่ 2 ชุดข้อมูลตัวนี้ แล้วมันจบแล้วจริง ๆ นั่นก็หมายความว่าให้เราเขียนมันลงไปทั้ง 2 อย่างนะครับ ก็คืออันนี้ก็คือให้เป็นชุดกีฬาหรือไม่ก็รองเท้านะครับ อันนี้ก็เป็นชุดกีฬาหรือไม่ก็รองเท้า หมายถึงถ้าชุดกีฬามาอยู่ตรงนี้ไอ้ตรงนี้ก็รองเท้านะแต่ถ้าไอ้นี่ได้รองเท้าไอ้นี่ก็ได้ชุดกีฬา มันมีความเป็นไปได้ 2 อย่างนะครับ แล้วเราก็เอาตารางตัวนี้ไอ้นี่คือเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ เอามาทำข้อสอบต่อ